โอ้
รีวิวครับ
ฉันจะพาคุณไป บอกคนรักเขาตี
รีวิว อืม ปึ๊บ เอาถอยออกไปอีกก็ได้เออ
อืม
มันจะได้พอดีพอดี
กลมเหลือเกิน
โอเค
อุ้ยหนังเขากระจกอุ้ยหนังเขาไปถืออย่างหนังเขาตั้มกระจกบ่
นี่มาแล้ว
ดูครับดูดู
เอ้ยหนึ่งชิ้น
อืม
นี่ตัวนี้ สุดยอด อืม เอามีอะไรบ้างมาดูกัน อันนี้คืออะไรเนี่ย
No, no. เออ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 พัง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  เรื่องไหนอ่ะ
อย่างนี้มันต้องกอครับ อย่างนี้ต้องกอ นานไปนิดนึง
อ้าว โอ้โหหนึ่งชั้นครับผม
กลับมาแป๊บเดียวแปดแปดสิบเอ็ดสี่เลย โอ้โห
อืม อย่างนี้ต้องกอ อย่างนี้ต้องกอ <laughs>
ฮะ
ต้องกอคลิป
จิกนานไปหน่อยครับ
มันไม่ได้ตัด
เออมันก็ได้มันมันรีได้มันจะรีให้
อืม
ไอโฟน สิบเอ็ดเนาะ
ก็บอกลงมาลำพูน ต้องไปทาง
ก็ใช้ไอโฟนอะไร
ไอโฟนสิบเอ็ด
อ๋อไอโฟนตาเป็ด
เออ
ไหนดูสิของจริงหรือเปล่าเนี่ยแปดพันเก้าพันเนี่ย หามือสองได้เนี่ยมือแดกหมื่นกว่า ชิวๆ แค่เนี้ยกล้องแค่เนี้ยแปดพันนี่ มันสิติดหมวกกันน็อก ได้นำมันสิถ่าย
สุด
หมวกกันน็อกใหญ่เหรอหมวกกันน็อกตีทีเลยมันมันถือได้นำถ่ายแบบถือถ่ายสิมันก็ถ่ายรูปได้
ๆอะไรนี่ อะไรนี่ อะไรนี่
ถ่ายหนังถ่ายหยังก็ได้กล้องไอ้ นี่ครับผม โคตรสวยเลยครับอันนี้ของใหม่ได้นี่บ้านไหนเคยแกะได้นี่ เราซื้อมาบ้านไหนใส่เลยเนี่ยสั่งของใหม่ได้เลย
อืม
นี่ตัวนี้มีกรอบกันน้ำมันถ่ายใต้น้ำได้น้ำกรอบอันนี้ นี่
อืม
ครับ
นี่จะไปถ่ายถ่ายสุกเสริญนี่
ก็
อันนี้มีเป็นสายรัด
ไปทางไหนกัน
สายรัดหัวมั้งเนี่ย
ทำไมดักของโท
มา
เปิดพัดลมเดี๋ยวยายเปิดพัดลมให้โอเคไหม
อันนี้เป็น ของลอยน้ำ ถ่ายลอยน้ำเอาไปโยนลงน้ำมันเขามาเลยถ่ายแต่ใต้ใต้น้ำเลยเลย
อาจารย์ให้ไปนอนน้ำยายเถาได้เปิดพัดลมให้ยายเถา
กระเป๋า
ขั้นดาร์ก
ถ่ายของเลยล่ะเออถ่ายสินสินค้าเออ มี เป็นไม้เซลฟี่นะครับมีขาตั้งครับตัวนี้มันจะเป็น power bank ด้วยนะครับเวลาเราเอากล้องใส่นะครับนี่ นี่ มันก็จะตั้งได้ แล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วย อย่างเจ๋ว
ยังเจ้า
อ้าว ก็มี ตัวนี้เป็นตัวชาร์จ ตัว ชาร์จแบตนะครับ เอาไว้ชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ ตัวนี้แบตเตอรี่หนึ่งก้อน อันนี้เอาไว้ติดหมวกนะครับ
และและอันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้เอาไว้เกะกะครับ
<laughs>
อันนี้อะไรวะ อ๋อ เป็นฝาปิดกล้อง
มันเสียงยัง
อ๋อเพิ่ม ฝาปิดกล้องเพิ่ม เป็น
ยัง
ฝาปิดกล้องเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ memory card
เอ้ยโอ้ยน้ำมันจะไม่เยอะ น้ำมันเองมันเฮีย
แล้วก็มีไม้เซลฟี่ขนาดสามท่อนนะครับ
เลี้ยงน้ำมันเองมันเฮีย
สามท่อนใหญ่ๆ นี่ แล้วก็ต่อนี่ใส่เข้าไป
อืม
พี่ได้ผัดไทยแม่สั่งมาให้ มาละ
คืออะไรเนี่ยเวลาดู
อ้าว เยอะนะครับคุ้มมากเลยครับ
ดูครับดู
ไหนใครจะไปบ้านหายา
ดู
อ๋อ
ย ไหนใครจะไปบ้านหายาย
คุ้มมากเลยครับ อ่า มีกี่ชิ้นดูครับ
ดูครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวซูมให้ดูอีกที
มีกระเป๋าอีกข้างในใช่ไหม
อืมเป่า
เขาบล
โอเค แล้วก็มีสาย
อืม
สายชาร์จนะครับ
ยังไม่หมดนะครับ
สายชาร์จเสียบตัวนี้ใส่กับกล้องชาร์จได้เลยทันทีเวลาถ่าย แล้วก็มีสายเพิ่มอีกครับ
อืม
ขอบคุณครับ แล้วก็มีใบประกันครับ หนึ่งปีเต็มครับ นี่ครับ
อืม
มี ใบคู่มือเนาะ GoPro
เอาก็เปิดไฟ ถ่ายก่อน
ใบประกันนะครับ นี่ครับ ยังอยู่ครับ ใบประกัน
ใจร้องให้กับแม่สิ
ดูครับ อืม
เรียนหมุนตี ทำแมงว่าไปนั่งกับสิเครียดรอเสาโอเค
กล้องใหม่ครับ โอเค แล้วก็มีกล่องสวยๆครับ
รอเสามันยังบ่เยอะ
สุดยอด สวย โอเค ผ่าน
พัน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  พัน
ยังตามมากินตัวนี้บ่เลย
อืมดูอีกทีครับ
เออมากิน
โอเคครับผม
กินตัวนี้มาลูกมามา
นี่ก็คือชุด GoPro แปด Hero Black GoPro Hero แปด Black
มากินกับยายมามา
โอเค สุดยอด
มากินกับยายตรงนี้มาลูกมา
เดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ชมกันนะครับ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ